สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Apollo Market Scan ประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2568 นะคะ วันนี้เรามีข้อมูลภาพรวมตลาดจากเมื่อวานวันที่ 20 ตุลาคมมาดูกันค่ะ ดูเหมือนมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจหลายจุดเลยนะคะ
ใช่ครับ ภาพรวมคือตลาดสำคัญสำคัญก็ดูฟื้นตัวขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ยังมีบางตลาดที่มีความผันผวนที่เราต้องจับตาดูกันเป็นพิเศษเหมือนกัน
ค่ะ งั้นเราเริ่มที่ตลาดหุ้นสหรัฐก่อนเลยนะคะ เห็นว่า rebound ขึ้นมาได้แบบว่าค่อนข้างดีทีเดียว S&P 500 นี่บวก 1.07% ดาวโจนส์ก็บวก 1.12%ส่วน NASDAQ นี่แรงสุดเลย บวก 1.37%
ครับผม
แรงหนุนหลักๆ มาจากไหนคะ โดยเฉพาะเห็นว่ากลุ่ม tech ใหญ่ๆ อย่าง Apple นี่ขึ้นนำมาก่อนประกาศงบประมาณสัปดาห์นี้ด้วย
ครับ หลักๆ เลยก็คือความกังวลเรื่องเสถียรภาพของธนาคารในภูมิภาคของสหรัฐเนี่ยมันดูเบาลงไปเยอะครับพอความเสี่ยงตรงนั้นลดลงเนี่ยนักลงทุนก็กล้ากลับเข้ามาในหุ้นกลุ่ม tech ที่เป็น quality growth อะครับ
อ๋อค่ะ กลุ่มคุณภาพดี
ใช่ครับ กลุ่มที่พื้นฐานแข็งแกร่งหน่อย แต่ว่าแน่นอนช่วงก่อนประกาศงบจริง ก็ยังเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังต้องบริหารความเสี่ยงกันใกล้ชิดอยู่ครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอความกังวลใหญ่ๆ มันคลี่คลายเงินก็อาจจะไหลเข้าหุ้นคุณภาพดีก่อน ทีนี้ฝั่งยุโรปล่ะคะเป็นยังไงบ้าง เห็นว่าก็ปรับตัวขึ้นมาเหมือนกัน Stoxx 600 ก็ฟื้นตัว
ยุโรปก็บวกครับ Stoxx 600 ฟื้นตัวขึ้นมาประมาณ 0.6%นะครับ ที่เด่นๆหน่อยก็เป็น DAX เยอรมนีบวกไป 1.80%เลย ส่วนฟุตซี่ 100 อังกฤษก็บวกประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ 0.52%
ปัจจัยหนุนคล้ายๆกับสหรัฐหรือเปล่าคะเรื่องแบงก์
ใช่ครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องความกังวลแบงก์สหรัฐที่ลดลง อีกส่วนก็คือท่าทีเรื่องการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ที่ดูผ่อนคลายขึ้นนิดหน่อย ก็เลยส่งผลบวกต่อหุ้นขนาดใหญ่ในยุโรป แล้วก็กลุ่มสินค้าแบรนด์หรู Luxury ครับ
อ๋อ กลุ่ม Luxury
ครับ กลุ่มนี้เลยดูน่าสนใจในเชิงกลยุทธ์ระยะสั้น แบบว่า tactical overweight นะครับ
ค่ะ Tactical Overweight
ใช่ครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงเรื่องความผันผวนของค่าเงิน ทั้งยูโรทั้งปอนด์ด้วยครับ
ค่ะ ดูเหมือนสหรัฐกับยุโรปจะไปในทิศทางบวกนะคะ แต่พอหันมาดูฝั่งเอเชียเนี่ยภาพมันดูต่างกันชัดเจนเลยนะคะ ญี่ปุ่นนิเค225 นี่พุ่งแรงมาก 3.37%
ครับผมแรงทีเดียว
แต่เวียดนาม VN Index นี่กลับร่วงหนักเลยนะคะ 5.47%เกิดอะไรขึ้นคะทำไมมันสวนทางกันขนาดนี้
สำหรับญี่ปุ่นเนี่ยการที่ขึ้นแรงก็มาจากความคาดหวังเรื่องนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม แล้วก็อาจจะมีประเด็นเรื่องการเมืองในประเทศเข้ามาหนุนด้วยครับ มุมมองเราก็เลยยังเป็น overweight คือให้น้ำหนักลงทุนมากกว่าปกตินะครับ
ค่ะ เน้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษคะสำหรับญี่ปุ่น
เน้นไปทางกลุ่มส่งออก อุตสาหกรรม แล้วก็พวกระบบอัตโนมัติครับ ที่น่าจะได้ประโยชน์ แต่อาจจะต้องพิจารณาเรื่องป้องกันความเสี่ยงค่าเงินเยนไว้ด้วย
อืม ค่ะ แล้วเวียดนามที่ลงหนักล่ะคะ
ส่วนเวียดนามเนี่ยที่ลงหนักก็มาจากแรงขายค่อนข้างกว้างเลยครับ ประกอบกับมีข่าวเชิงลบเรื่องหุ้นกู้ภาคเอกชนเข้ามากดดันพอดี
อ๋อ มีข่าวหุ้นกู้
ใช่ครับ แม้ว่าจะมีแรงขายเยอะ แต่ถ้ามองยาวๆหน่อย เวียดนามก็ยังมีโอกาสเติบโตนะครับ จังหวะแบบนี้อาจจะพิจารณาแบบทยอยสะสมหรือ scale in นะครับ ในหุ้นใหญ่ๆ blue chip ที่สภาพคล่องสูง
ค่ะ ทยอยสะสม
ๆครับ แต่ก็ยังต้องระวังความผันผวนจากเรื่องนโยบาย เรื่องหุ้นกู้ที่ยังไม่นิ่งครับ
ค่ะ เป็นภาพที่แตกต่างกันจริง ๆ ในเอเชียนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งสินค้าโภคภัณฑ์กันบ้างค่ะ ราคาน้ำมันดิบ WTI ปรับลงไปอีก 1.1%อยู่แถวๆ 57.5 ดอลลาร์ ซึ่งต่ำสุดในรอบกว่า 5 เดือนเลยนะคะ
ครับ ต่ำสุดในรอบหลายเดือนเลย
ส่วนราคาทองคำยังทรงตัวได้ดีนะคะ เหนือ 4,254 ดอลลาร์ มีอะไรอยู่เบื้องหลังคะ
น้ำมันที่ลงเนี่ยหลักๆ ก็มาจากมุมมองว่าอาจจะมีอุปทานส่วนเกินในตลาดครับ คือกลัวว่าผลิตออกมาเยอะกว่าความต้องการใช้จริง
อ๋อกลัว oversupply
ใช่ครับ ส่วนทองคำที่ยังยืนได้ดี ก็มาจากธีมเรื่องการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางต่างๆ อาจจะเริ่มลดดอกเบี้ยในอนาคต บวกกับความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจมหภาคโดยรวม ทองก็เลยยังเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่น่าสนใจอยู่ครับ
ค่ะ แล้วค่าเงินบาทเทียบดอลลาร์ล่ะคะ
ค่าเงินบาทอ้างอิงจากแบงก์ชาติล่าสุดก็อยู่แถวๆ 32.7560 บาทต่อดอลลาร์ครับ ก็สะท้อนว่าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับบาทครับ
ค่ะ ฟังข้อมูลทั้งหมดแล้ว ถ้าจะให้สรุปเป็นแนวคิดกลยุทธ์การลงทุน หรือ Quick Take สำหรับวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับ สรุปมุมมองตอนนี้ก็คือเรายังคงแนะนำเพิ่มน้ำหนักการลงทุนหรือ overweight นะครับ ในกลุ่มUS Quality Growth และก็ Semiconductors พวกนี้ได้ประโยชน์จากเทรนด์เทคโนโลยีแล้วก็พื้นฐานดี
ค่ะ US Tech คุณภาพดี
ใช่ครับ แล้วก็หุ้นขนาดใหญ่กับแบรนด์หรูในยุโรปที่ฟื้นตัวตาม sentiment ตลาด หุ้นใหญ่กลุ่มการเงินอุตสาหกรรมในอินเดีย อันนี้ก็มีstory การเติบโต แล้วก็หุ้นสภาพคล่องสูงในเวียดนามครับ ที่อาจจะได้ประโยชน์จากธีมอัปเกรดดัชนีในระยะยาว
ค่ะ นั่นคือกลุ่มที่ overweight แล้วกลุ่มที่ควรลดน้ำหนักล่ะคะ
กลุ่มที่แนะนำลดน้ำหนักหรือ underweight ก็คือกลุ่มพลังงานครับ โดยเฉพาะน้ำมันกับก๊าซ จากความกังวลเรื่องอุปทานเกินเมื่อกี้ แล้วก็กลุ่มธนาคารภูมิภาคในสหรัฐ รวมถึงพวกสินเชื่อที่มีความเสี่ยงสูงหน่อย พวกนี้ยังดูเปราะบางอยู่ครับ
แล้วสำหรับการป้องกันความเสี่ยงหรือ hedge ล่ะคะ
สำหรับการป้องกันความเสี่ยงหรือ hedge safety เนี่ย ทองคำแล้วก็โลหะมีค่ายังมีบทบาทสำคัญครับ รวมถึงตราสารหนี้คุณภาพดีระยะกลางถึงยาว แล้วก็อาจจะพิจารณาป้องกันความเสี่ยงค่าเงินบาทด้วย ถ้าพอร์ตลงทุนโดยรวมมีสัดส่วนเงินดอลลาร์ค่อนข้างสูงครับ
ชัดเจนเลยค่ะ นี่ก็คือภาพรวมความเคลื่อนไหวและมุมมองกลยุทธ์การลงทุนที่สำคัญจาก Apollo Market Scan ประจำวันนี้นะคะ
ใช่ครับ สิ่งที่ต้องตามกันต่ออย่างใกล้ชิดเลยก็คือ การทยอยประกาศผลประกอบการของบริษัทใหญ่ ๆ นะครับ ทั้งในสหรัฐและที่อื่น ๆ แล้วก็ทิศทางนโยบายการเงินของธนาคารกลางต่าง ๆ อันนี้จะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนตลาดในระยะต่อไปครับ
ค่ะ
ต่อนะครับว่าในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยตลาดจะให้น้ำหนักกับปัจจัยพื้นฐานของบริษัทจริง ๆ หรือว่าจะอ่อนไหวไปตามกระแสข่าวสั้น ๆ มากกว่ากัน อันนี้น่าติดตามครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับ Apollo Market Scan ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจลงทุน ท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่แนะนำการลงทุนผู้ดูแลบัญชีของท่าน หรือติดต่อขอรับคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่บริษัทหลักทรัพย์ Apollo Wealth จำกัด โทร 021808088 หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Apollo Wealth ได้ที่ www.apollowealth.co.th